หวัดดีครับเพื่อนๆวันนี้วันหยุดสุดสบายผมมาอีกแล้ว วันนี้นะครับมีหนึ่งเรื่องมาพูดคุยกับเพื่อนๆเนาะเผื่อจะเป็นข้อมูลแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆนะครับสืบเนื่องมาจากมิตรสหายได้พูดคุยกับผมมาแล้วก็สอบถามผมมานะครับผมก็ได้ตอบไปแล้วนะครับใน inbox อะไรอย่างเงี้ยนะก็เห็นว่าน่าจะมีประโยชน์กับมิตรสหายท่านอื่นนะครับก็เลยมาพูดคุยในนี้นะครับเผื่อจะเป็นข้อมูลเนาะ มิตรสหายอ่ะสอบถามมาเกี่ยวกับเจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้คือUMAREX ผลิตโดย VFC นะ เป็นโมเดล HK UMP นะครับตัวนี้อยู่กับผมมา 8 ปีแล้วนะครับผมได้มาก่อนหน้าที่ผมจะถ่ายคลิปที่รีวิวนะเพราะดูกลับไปดูคลิปรีวิวประมาณ 8 ปีเนาะเท่ากับว่านี้น่าจะเกิน 8 ปีนะครับทุกวันนี้อยู่กับผมมานะครับผมก็มียิงเล่นบ้างเป็นครั้งคราวนะครับแล้วก็บำรุงรักษาตามปกติยังดีอยู่ทุกอย่างปกตินะครับตัวปืนไม่มีปัญหาอะไรสีก็ยังดีอยู่เพราะว่าเนื่องจากมันเป็นพลาสติกนะครับมันไม่ใช่โลหะนะสีมันเลยไม่ลอกไม่ล่อนนะครับก็ยังอยู่ดีอยู่ทุกอย่างปกติหมดนะครับในตัวปืนมันเนาะที่มีปัญหาก็คือแมกกาซีนมันนั่นเองนะครับก็คือรั่วซึมหาอะไรยากแล้วก็สลักตรงนี้ก็หักหายไปนั่นเองนะครับนี่ยังมีซึมอยู่นะแมกกาซีนเดิมมันเนาะแต่ผมมีแมกกาซีนสำรองหนึ่งตัวที่เพิ่งซื้อมาเมื่อเร็วๆนี้นั่นเองนะครับยังใช้เล่นได้อยู่นะครับคือตัวนี้มันก็ยังเล่นได้แหละตัวเดิมแต่แรงดันมันน้อยนั่นเองนะครับเพราะว่ามันซึม ทีนี้มาดูตัวปืนนะครับคือมิสหายผมถามผมมาคือไอ้ตัวที่เวอร์ชั่นใหม่ที่ล็อตใหม่ที่เข้ามาในปัจจุบันนะผมไม่แน่ใจจริงนะแต่ผมเข้าไปดูแล้วมันก็เหมือนใกล้เคียงกันเลยนะเพียงแต่ว่าไอ้ล็อตใหม่ตัวใหม่ที่เข้ามาในปัจจุบันนี้มันมีรางหน้าแถมมาให้ด้วย3ชิ้นคือรางตัวนี้เขาแถมให้อยู่แล้วนะตัวของผมนะครับในรุ่นของผมจะมีรางบนนี่มาให้แต่ไอ้ราง3อันนี้ไม่มีนะครับแต่เขาจะให้นี่มาครับท่อเก็บเสียงนั่นเองนะครับแต่ผมไม่เคยใช้เวลาทดสอบนะเอาไว้แขวนโชว์ใส่แขวนโชว์เท่านั้นเองนะครับเป็นท่อแบบปลดไวนะครับแล้วก็มีสปริงเล่นหน้าหนาวมั้งมาให้อันนึงแต่ไม่เคยใช้ครับใช้แต่ตัวนี้ของมันนะครับ มิสายถามผมมานะครับก็กับอีกตัวนึงอ่ะตัวนึงที่เพิ่งรีวิวไปเมื่อสักครึ่งปีมั้ง MP5K ของ UMAREX เช่นเดียวกันนะครับคือตัวนั้นนะครับมันก็เป็นอีกทรงหนึ่งเป็นลักษณะหนึ่งนะครับตัวนั้นจะเป็นโลหะ ด้านบนข้างล่างเป็นโพลิเมอร์เนาะอันนี้เป็นพลาสติกหมดเป็นแต่ไม่ใช่โพลิเมอร์เป็นพลาสติกหมดเหมือนกันนั่นเองนะครับมันก็จะต่างตรงนี้เรื่องน้ำหนักเรื่องวัสดุแค่นั้นเองแต่มันเป็นคนละทรงใช้คนละแบบใช้คนลักษณะนั่นเองนะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นปืนในชั้น SMG เหมือนกันนะครับเนื่องจากตัวนี้ท่อมันจะสั้นความแม่นความอะไรอย่างเงี้ยก็ได้ระดับหนึ่งนะครับอาจจะสู้พวกปรยไม่ได้นะพวก AR พวกอะไรพวกนี้สู้ไม่ได้นะครับแต่ก็ยิงสนุกยิงมันนะครับแล้วก็ ตัวนี้ โบ มีน้ำหนักมันก็เลย recoil แรงอย่างที่เพื่อนๆเคยเห็นเวลาผมทดสอบนั่นเองนะครับแต่วัสดุอะไรทั้งหมดมันจะเป็นโลหะนะเป็นอลูมิเนียมแต่คงเกรดดีแหละก็ถึงทนอยู่ทุกวันนี้นี่ของผมก็ยังอยู่ทนดีอยู่นะครับขนาด 8-9 ปีแล้วเนาะ ยิงเล่นบ้างเป็นครั้งคราวที่บอกไปนะครับมีแต่แม็กนั่นเองที่มันไม่ได้เรื่องนะครับแต่ก็มีอะไหล่ซ่อมแซมได้นะครับ ก็ผมไม่ได้ over spec ไม่ได้ยิงหนักด้วยแหละก็นานๆจะ full auto ทีนะคือตัวเนี้ยหนึ่งคือสวยแล้ว marking ครบนี่เห็นไหมครับ marking ครบชัดเจนเลย เขาได้ลิขสิทธิ์เนาะ Umarex ผมเดี๋ยวถอดข้างในดูดีกว่านะครับวิธีถอดนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็น SMG พับพันท้ายได้นะครับหมุดมันก็จะมีแค่ยึดตัวนี้ตัวเดียวกับตัวนี้เป็นแง่งเนาะ แล้วก็วิธีถอดก็คือเราเอา อันนี้ออกมาดันนี้มาก่อนนะครับดันฝั่งนี้นะแล้วก็พับพันท้ายไปนะครับ เพราะว่าระบบมันคือลูกเลื่อนมันจะชนกับตัวเฟรมล่างนี่นะครับแล้วก็ดึงอันนี้ออกมานะครับ ดึงนี่ออกมานะครับแล้วก็ ยก นี่ออกมาอย่างนี้นะครับนี่แล้วก็ตัวนี้จะมี recoil spring นะครับแล้วก็โบนะครับเนี่ย โบมันหนักนะครับนี่ แต่มันไม่ใช่เหล็กครับมันเป็นโลหะแหละตอนนั้นเป็นโลหะเนาะนี่มันจะหนักแข็งแรงนะครับแต่มีบางท่านก็ยิงจนพังก็มีนะที่ลงสนามเล่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็นี่ recoil spring มันเห็นไหมครับมันจะแข็งนะครับมันก็เลย recoil แรงด้วยเนาะส่วนไอ้ชุดล่างเนี่ย นะครับ มันเป็นโลหะนะครับไม่ใช่เหล็กนะครับเป็นอลูหมดเลยแต่น่าจะเกรดดีอยู่แหละตาม การผลิตของ Umarex เขาเนาะ ค้างโบค้างอะไรเนี่ย bolt catch เนี่ยก็ยังดีอยู่ยังไม่สึกหรอยังไม่ เสียหายอะไรมากนะครับทุกอย่างก็ยังดีทำงานได้ดีปกติอยู่โหมดก็ยังทำงานได้ดีทุกอย่างนะครับไม่มี ปรับ semi ยิง auto อะไรอย่างนี้นะปรับ safe ยิงได้อะไรอย่างนี้นะจึงใช้ได้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับก็คือยิงน้อยเนาะแล้วก็เก็บรักษาดีๆนะครับอันนี้ก็คือภายในยังดีอยู่เนาะถ้าเกิดเพื่อนๆที่สนใจได้มาดูก็ลองเอาเป็นข้อมูลนะตัวนี้ก็โอเคอยู่นะครับทนทานแข็งแรงนะครับ สีก็ยังดีอยู่งานเก็บได้นานนะครับ มีความคงทนในระดับ5 ปีขึ้นแน่นอนนะครับเพราะนี่มันเกือบ10 ปีแล้ว8 ปีกว่าแล้วนะครับนี่แล้วก็ เนี่ยที่มีแค่นี้เองใส่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เรียบร้อยครับแค่นี้เองถอด จุดที่ต้องระวังของเราไอ้ปืนตระกูลนี้คือ <laughs> คันล้างนะครับบางคนตบจนหักมาแล้วนะครับแต่มีอะไหล่จากนอกก็ต้องสั่งมานะครับแล้วก็ปรับ hop ตรงนี้นะครับแหย่ไปตรงนี้แต่ปรับไม่ค่อยดีหรอก ไอ้ VFC มันเป็นอย่างนั้นเลยผมพยายามปรับให้สุดนะให้สูงสุดนะครับให้ติ่งมันลงสุดคือ ปรับให้สุดเลยให้ติ่งมันลงให้ได้เต็มที่ที่สุดแล้วก็ ตั้ง dot เอา ปรับเข้ากับจุดที่เราจะยิงเอานะครับการแต่งก็ปกติไม่มีอะไรนะครับนี่ <laughs> ตามปกติของผมเนาะ มีที่เป็นห่วงน่าเป็นห่วงก็คือ magazine นั่นเองนะครับ พยายามหาแม็กสำรองไว้เนาะแล้วก็ บำรุงรักษาฉีดมัน ซิลิโคนอะเนาะไอ้ตัวเนี้ยผมไม่การันตีว่าเพื่อนจะต้องปล่อยแก๊สหรืออะไรนะ แต่ผมไม่ได้ปล่อยไงแต่มันก็ยังอยู่ดีอยู่นะ ไอ้อันเนี้ยถึงแม้มันรั่วนะ มันซึมแต่ก็อยู่แก๊สไม่รั่วออกหมดนะ เมื่อกี้ที่ผมลองนะก็ยังพอมีแก๊สเหลือนะครับ ก็คือมันอาจจะค่อยๆซึมเนาะก็เอาไว้อย่างนี้แหละนี่ก็ซึมได้ยินเสียงเลย แต่มันหาอะไรไม่ได้นั่นเองนะไม่เป็นไรก็เก็บไว้ยิงสนุกๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เจ้าตัวนี้ เดี๋ยวผม ลองทดสอบยิงให้ดูว่ามันยังยิงทำงานได้นะครับ ไม่ได้โม้ว่า ยิงไม่ได้แล้วก็มาโชว์นะครับ ว่าผมเก็บรักษาเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเรามาลองการทดสอบดูนิดๆหน่อยๆนะครับ มาลองกันนะครับ ก็บรรจุไว้ประมาณนึงนะครับ อัดแก๊สเรียบร้อยนะครับ ใช้แม็กใหม่เนาะเพราะว่าแรงดันมันดีกว่านะครับ ไอตัว UMP เนี่ยไม่ต้องขึ้นคันล้างไว้ก่อนนะครับ สามารถใส่ได้เลยนะครับ เพราะเป็นอีกระบบหนึ่งกับ MP5K นะครับโอเค ใส่ safe ไว้ก่อนนะครับนี่ตัวนี้มันยิงได้ 3 ระบบนะครับ ก็คือ semi 2 นัด แล้วก็ full auto นะครับ ก็อย่าไปยิง full auto เยอะนะ แล้วอย่ายิงลากกดปล่อยกดปล่อยนะครับ มันจะได้ทนเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลอง feeling ดูลักษณะมันให้ดูนะครับ คืออย่างที่บอกไปอ่ะ โบ๊มันหนักไงมันเลยแบบ แรง recoil มันเลยดีนั่นเองนะครับ เพื่อนๆอาจจะชอบเนาะอ่ะลองดู semi นะครับ เห็นไหมครับโอเคลองดูทีละ2นัดนะครับนี่ ลูกหมดพอดีครับ ลูกหมดโบก็จะค้างอย่างนี้นะครับ นี่ ตัวนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับสำหรับการทำงานนะก็ถือว่า ยังใช้งานได้ดีนะครับ แข็งแรงทนทานนะครับ ยิงสนุกยิงมันนะครับ มีแต่ว่าอะไหล่นั่นเองที่หายากนะครับ ถ้าเกิดท่านซื้อร้านไหนก็พยายามติดต่อร้านนั้นนะให้หาอะไหล่ให้นะครับ แล้วก็ดูแลรักษาฉีดซิลิโคนมันหน่อยนะครับ ก็จะได้อยู่นานๆแบบของผมเนาะสำหรับตัวใหม่เนี่ยอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ แต่ผมเข้าไปดูสเปคที่ร้านเขาลงแหละ แต่ก็ใกล้เคียงกันเนาะมีเรื่องรางอ่ะรู้สึกว่าจะมีอย่างที่ผมบอกไปเนาะแล้วก็ท่อไม่มีมั้งนี่ไม่มีให้มามั้ง ก็ตามนี้นะครับหวังว่าจะเป็นข้อมูลให้เพื่อนที่สนใจเนาะอยากจะหามาเล่นนะครับ ก็เป็นอีกตัวที่ยิงสนุกน่าเก็บสะสมนะครับสำหรับคลิปนี้เล็กน้อยหวังจะเบื่อเพื่อนบ้างนะครับผิดพลาดกันทั้งนี้ด้วย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชม สวัสดีครับ